บ้านสวนหลังน้อยก็ อ้าวโทรศัพท์รับก่อนช่าง ดำเนินการไปเรื่อยๆใกล้เสร็จแล้ว เป็นรูปร่างขึ้นมาแล้ว ช่างกำลังเร่งงานเต็มที่ เร่งเรื่อยๆนี่ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่สองอาทิตย์เลย ยังไม่ได้หยุดสักวันเลย <laughs> เร่งช่าง ช่างก็ใส่เต็มที่เลย
เที่ยงเอ้ยเที่ยงบัว
อยากให้มันเสร็จเร็วๆ ภายในเดือนเนี้ย เดี๋ยวอีกสิบวันเนี่ย ไม่รู้จะ ทันหรือเปล่า เพราะต้องใส่ประตูหน้าต่างตีฝ้าแล้วก็ปูเพดาน เดินไฟ มองดูเหมือนกับง่ายๆนะ แต่ผมมายืนดูช่างทำโอ้โห ก็จะเสร็จแต่ละขั้นตอนนี่ฉาบนี่ใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆ บ้านหลังเล็กๆ เพราะว่ามันทำเร็วไม่ได้นะ ทำก็ ต้องรอปูนแห้งต้องผสมปูนให้ได้ที่ อย่างเมื่อวานช่าง ฉาบคนหนึ่งชงคนหนึ่งก็ ช้า อีกสิบวัน ปูกระเบื้องอะไรน่าจะสองสามวัน แต่ตีฝ้าเดินไฟนี่ไม่รู้ น่าจะ ใช้เวลาอาจจะไม่ทันเดือนเนี้ย
ตื้นที่ไหนล่ะ
อาจจะเลย
มันไปฝังลงไปเลย มือไปงัดแล้วมัน
ถึงสักวันที่สิบ
ฝังลงไปเกือบสามนิ้ว
มันเร่งไม่ได้ เพราะบางอันเราก็เร่งเร่งไปแล้วไม่แก้ที่หลังก็ไม่ดี ต้องทำ ทำให้ดีไปเลย โชคดีหน่อยว่าฝนไม่ตก ตกแต่ไม่แรง ไม่เป็นปัญหา ถ้าเป็น เดือนที่แล้วโอ้โหตกแบบ ตกหนักอะเป็นปัญหาเลยหลังคาก็ยังไม่เสร็จ กว่าจะได้บ้านมาแต่ละหลังนี่ ต้องเจอปัญหาอะไรมากมาย แก้แล้วแก้อีก ทั้งปัญหาคนทั้งปัญหาของนะฮะ ใครที่ไม่เคยสร้างบ้านก็ เอาใครที่เคยสร้างบ้านอาจจะรู้ ยิ่งปัญหาหนักเนี่ยช่างกับของเนี่ย เจอช่างดีก็ดี แต่ชุดนี้ของผมโอเค ใช้ได้ พี่ธงแกลุยเต็มที่เลยช่าง เนี่ย จะใส่ให้ ลุยงานจนเย็นทุกวันนะ มาเช้ากับเย็นมาเช้ากับเย็น ปกติไม่เกินห้าโมงเขาจะเลิกแล้วบางวันจะอยู่ถึงหกโมง มาก็มาแต่เช้า ก็ต้องขอขอบคุณช่างไว้มากๆ ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสวัสดีครับ